ในบทที่ 1 นะคะจะเป็นการวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าค่ะ โดยใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking นะคะ Design Thinking ค่ะคืออะไรนะคะ ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้ในวงการของการออกแบบค่ะ กว่าลูกค้าจะได้ผลิตภัณฑ์ 1 ชิ้น จริงๆ แล้วผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจนั้น จะต้องมีการลงทุนชิ้นใหญ่เลยค่ะ คือการลงทุนทางด้านของปัญญา หรือการลงทุนทางด้านของความคิดนั่นเองนะคะ ซึ่งกระบวนการนี้เป็นกระบวนการออกแบบในยุคปัจจุบันที่ทั่วโลกนิยมในการใช้การออกแบบกันเป็นหลักค่ะ ถามว่าทำไมวันนี้จะต้องใช้ Design Thinking เป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าทราบไหมคะว่าการออกแบบในแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ว่าลูกค้าจะมีการจับการวางค่ะ การถ่ายรูปต่างๆ ทุกอย่างผ่านการดีไซน์หมดเลยค่ะ ซึ่ง Design Thinking นะคะจัดได้ว่าเป็นการฝึกระบบความคิดให้กับผู้ประกอบการเองหรือเจ้าของธุรกิจค่ะ ที่เป็นระบบเป็นขั้นตอนมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยมีลำดับในการบริหารจัดการค่ะที่ดี ไม่ว่าจะนำไปใช้กับการปฏิบัติอย่างไรก็ตามนะคะ โดย Design Thinking เองค่ะจะมีด้วยกัน 5 ขั้นตอนนะคะ ผู้ประกอบการสามารถใช้วิธีการทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ตามลำดับก็ได้ หรือในขณะที่ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว สามารถย้อนกลับมาเติมเต็มในแต่ละขั้นตอนก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เป็นขั้นตอนที่นิยมใช้กันมากๆเลยทีเดียวนะคะ มาดูในขั้นตอนแรกกันนะคะ Design Thinking ต้องบอกตรงๆว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเป็นหลักๆเลยนะคะ รวมไปถึงวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหาได้ เราก็ใช้ Design Thinking นี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโดยทั่วไปของบนโลกนี้นะคะ ปัญหาการจราจรค่ะ ปัญหาการทำงาน ปัญหาด้านเทคโนโลยีต่างๆ เราใช้ Design Thinking ได้หมดเลยค่ะ สำหรับปัญหาต่างๆนะคะ ก็มักจะมีทางออกเสมอค่ะ โดยใช้ Design Thinking นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการระบบข้อมูลนะคะ เรื่องของการจัดระบบหน้าร้านหลังร้านนะคะ เราก็สามารถใช้ Design Thinking ค่ะ ในการออกแบบกระบวนการเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ คือการเข้าอกเข้าใจลูกค้าหรือที่เรียกว่า Empathize ค่ะ ขั้นตอนนี้เองค่ะจะเป็นขั้นตอนที่ในเชิงการปฏิบัติจริงๆค่ะ สามารถทำได้ในระยะเวลาที่ยาวพอสมควรเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างสมาร์ทโฟนที่ทุกท่านใช้กันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ iOS เองหรือว่า Android เอง อย่าง iOS ค่ะ บริษัทที่เป็นแม่แบรนด์หลักๆเนี่ย อย่างบริษัท Apple ถูกไหมคะ บริษัท Apple เองเนี่ยมีการออกแบบฟีเจอร์ตั้งแต่ iPhone 1 จนถึงปัจจุบันเป็น iPhone อะไรคะ อาจจะเป็น iPhone 15 ไปแล้วก็ได้นะคะ เบื้องหลังอาจจะมีการออกแบบไว้อยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ 1 ถึง 15 ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าวิวัฒนาการในการพัฒนาของเขาเองเนี่ยค่ะ แต่ละฟังก์ชันแต่ละฟีเจอร์ที่มีการพัฒนามาล้วนแล้วแต่มาจากขั้นตอน Empathize ทั้งนั้นเลยนะคะ หลายๆท่านคงอยากจะรู้แล้วว่า Empathize ทำยังไงทำไมถึงพัฒนาอย่าง iPhone 1 มาจนถึง iPhone 15 ได้นะคะ ต้องขอยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าตั้งแต่ฟีเจอร์แรกมาจนถึงฟีเจอร์ของโทรศัพท์ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เอาใกล้ๆตัวเลยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้า ผู้ประกอบการบางท่านค่ะ มีการใช้สมาร์ทโฟนอย่าง Apple อยู่แล้วนะคะ ใช้ iPhone อยู่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ iPhone 11 มาจนถึง iPhone 13 ถึง 14 ต้องบอกตรงๆว่าเป็นรุ่น iPhone ที่เกี่ยวข้องกับในยุคของโควิด -19 เลยทีเดียวถูกต้องไหมคะ ทีนี้เนี่ยฟีเจอร์หนึ่งเลยค่ะ ที่ตั้งแต่ iPhone 11 ใช้มาก็คือเป็นฟีเจอร์ในการ Face ID หรือการปลดล็อกด้วยใบหน้าของเจ้าของสมาร์ทโฟนนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะด้วยฟีเจอร์ที่พัฒนาจาก iPhone 11 มาจนถึง 14 เนี่ยเราจะเห็นช่องว่างอันนึงค่ะ ที่ทาง Apple เองมีการพัฒนาฟีเจอร์นะคะ ก็คือในส่วนของฟีเจอร์การ Face ID โดยการที่ลูกค้าเองค่ะ สามารถใส่หน้ากากอนามัยอยู่ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ถามว่าทำไม Apple ถึงพัฒนาได้ตรงจุดกับความต้องการของลูกค้า นั้นเป็นขั้นตอนแรกเลยค่ะ คือการที่ Apple เองมีการทำ Empathize อยู่สม่ำเสมอนั่นเอง เป็นการฟังถึงการตอบรับของลูกค้านะคะ ซึ่งขั้นตอนในการที่เข้าอกเข้าใจลูกค้าผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจค่ะ สามารถทำได้โดยง่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ รวมถึงการทำความเข้าใจกับปัญหาของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะด้วยการสัมภาษณ์นะคะ หรือการสังเกต การเข้าไปถาม การเข้าไปสวมบทบาทค่ะ วิธีการเหล่านี้ก็สามารถช่วยได้ในส่วนของการเข้าอกเข้าใจลูกค้าได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อเราเจอปัญหานะคะ เมื่อเราเจอความต้องการของลูกค้าแล้ว เราสามารถที่จะตั้งสมมติฐานได้ค่ะ ว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการอะไร เราจะเข้าใจลูกค้าได้อย่างไรนะคะ เราควรมีจุดเริ่มต้นจาก 2 คำถามง่ายๆค่ะ คือคำว่า how และคำว่า why นั่นเองนะคะสำหรับคำว่า how ค่ะ ในที่นี้เราจะต้องเกิดการสังเกตสักเล็กน้อยนะคะ ว่าปัจจุบันเนี้ยลูกค้ามีการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ตัวเองเนี่ยอย่างไร อย่างช่วงที่ iPhone ไม่ได้มีฟีเจอร์ในการสแกนใบหน้า ณ ขณะที่ใส่แมสอยู่หรือว่าใส่หน้ากากอนามัยอยู่เนี่ยลูกค้ามีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ อันนี้คือข้อ how เลยที่ตัวผู้ประกอบการเองหรือเจ้าของธุรกิจค่ะจำเป็นจะต้องสังเกตก่อนเลย นะคะ จากนั้นค่ะในส่วนของ why ค่ะทำไมลูกค้าถึงทำแบบนั้นนะคะ เป็นจุดเชื่อมโยงง่ายๆ ระหว่างคำว่า how กับคำว่า why นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างรูปนี้ค่ะเชื่อว่าคนไทยเองน่าจะเห็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะในรถของรถประจำทางรถโดยสารในปัจจุบันนั่นเองนะคะจริงๆแล้วในรูปนี้ค่ะการออกแบบมามีเครื่องสีส้มๆที่ทุกท่านเห็นอยู่ใช่ไหมคะเครื่องนี้ต้องการที่จะลดในเรื่องของคนที่เก็บค่าโดยสารนะคะโดยการใช้เครื่องบางอย่างค่ะเข้ามาช่วยเป็นเครื่องอัตโนมัติในการเก็บเงินชำระเงินนั่นเองนะคะแต่เชื่อไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงค่ะ ในรูปนี้เลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะเป็นยังไงคะ กลายเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งไปเลยนะคะเก็บสิ่งปฏิกูลต่างๆนะคะไม่ได้ใช้ในเรื่องของการเก็บเงินหรือการชำระเงินของผู้โดยสารเลยนะคะอีกรูปหนึ่งค่ะรูปนี้เป็นเส้นทางในการที่มีการดีไซน์ออกแบบเส้นทางการเดินให้ถูกไหมคะที่มีการปูอย่างสวยงามนะคะปูทางเดินอย่างสวยงามในขณะเดียวกันค่ะพอเราลองสังเกต คนค่ะไม่ได้เลือกที่จะเดินในเส้นทางที่เราปูไว้ให้แต่กลับเดินในเส้นทางที่เป็นการกระจัดหรือเดินได้เร็วกว่าด้วยซ้ำนะคะดังนั้นวันนี้เราเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเองค่ะจำเป็นจะต้องดูว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเลือกที่จะเดินในเส้นทางนี้นะคะซึ่งแน่นอนค่ะก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการออกแบบนั่นเองทั้งการออกแบบที่ดีและการออกแบบที่ไม่ดีนั่นเองนะคะตัว user หรือตัวลูกค้าของเราเนี่ยค่ะจะเป็นคนบอกได้อย่างดีเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาเลือกการออกแบบในแบบไหนนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ละกันนะคะในรูปนี้จะเห็นว่าเป็นทั้งเก้าอี้นั่งในขณะเดียวกันก็เป็นทั้งที่จัดเก็บขยะถูกต้องไหมคะทีนี้ค่ะในรูปตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในความเป็นจริงค่ะคือต้องการเจตนาในการดีไซน์นะคะเจตนาที่ดีก็คือนั่งทานแล้วมีที่เก็บขยะเรียบร้อยเลยนะคะแต่ในความเป็นจริงค่ะรูปแบบก็คือโยนไปเก็บปุ๊บเป็นยังไงคะ เลอะเทอะเต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้ก็อยู่ที่ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ด้วยเราสามารถสรุปได้เลยว่าอันนี้คือการออกแบบที่ดีหรือไม่ดีนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการที่การดีไซน์ของเราการออกแบบของเราค่ะเราต้องเข้าอกเข้าใจลูกค้าด้วยนั่นเองด้วยวิธีของการทำ Empathize สำหรับการเข้าอกเข้าใจของลูกค้าค่ะเราจะถึงจุดหนึ่งที่รู้ถึงความต้องการของเขาที่แท้จริงค่ะก็ต่อเมื่อเราได้ Insight นั่นเองคำว่า Insight ค่ะในภาษาของ Design Thinking เนี่ยเปรียบเหมือนความต้องการของลูกค้าที่แท้จริงนะคะรวมไปถึง Inner ของลูกค้าค่ะความรู้สึกนึกคิดของลูกค้าว่าจริงๆแล้วลูกค้าเขาต้องการอะไรนะคะในภาพนี้ค่ะจะเป็นใน part ของทั้งผู้ใช้งานและผู้ที่ทำตัวกิจกรรมหรือว่าตัวธุรกิจออกมานะคะผู้ที่ใช้เองเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนในบางครั้งว่าเอ้ยไม่เห็นจะถูกใจเลยนะคะมีไว้ทำไม ไม่เข้าใจในสิ่งที่ออกแบบมาถูกต้องไหมคะ ในฝั่งเดียวกันค่ะ ผู้ทำเองเนี่ยจริงๆมีเจตนาที่จะทำให้ลูกค้าเองเนี่ยได้รับความสะดวกสบายต่างๆ แต่ ทั้งฝั่งของลูกค้าเองและฝั่งของผู้ออกแบบเองเนี่ยเป็นยังไงคะ ตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะจะเกิดขึ้นเมื่อคุณรู้ insight ของลูกค้าไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ไม่เพียงพอ ถามว่าจะทำยังไงล่ะวันนี้ให้เราได้ insight หรือความต้องการของลูกค้าเนี่ยได้อย่างดีนะคะ เราจะต้องทำ Empathize ในขั้นตอนต่อไปค่ะ